สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Cat Fantasy by Bonfire Gathering นะครับ วันนี้เราก็จะมาสุ่มเจมิโนนะทำขึ้น 4 ดาวเนาะมันจะได้เล่นง่ายขึ้นนะครับ คือผมมองว่ามันคุ้มนะ เพราะว่าเห็นพี่ปาทูเนาะในกลุ่มนะครับเขาได้มันก็ได้ 6 ดาวเนี่ยคือแบบ ก็หมดไม่เยอะนะ นะครับ แล้วก็ได้ตรงนี้อีกเนาะ มันคุ้มค่าคือตรงนี้แหละนะครับ มาวันนี้ผมก็ต้องได้เจมิโนเนี่ยเป็นตัว คือผมมี 50,000 กับอีก 25,000 ตรงนี้นะ แล้วก็มีตรงนี้อีกนะ ก็น่าจะได้ประมาณ 75,000 ประมาณเกือบๆ 80,000 นั่นแหละ <laughs> ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่า แต่ว่าผมว่าน่าจะพอ 4 ดาวนะครับ แต่ถ้าดวงดีถ้าออกเป็นตัวแมวเนี่ย เราก็จะประหยัดไปอีกนะครับ มา คือเจมิโนเนี่ย ถ้าทำ1ดาวเนี่ยมันก็เล่นได้ดีนะ 0 ดาวก็เล่นได้ดีแล้วนะ แต่ว่าถ้าเราเอาแบบลำง่ายนะ เอาแบบให้ลำง่ายเนี่ยนะครับ คือ 4 ดาว แล้วก็ 6 ดาวนี่คือแบบแรงแบบเว่อร์ๆเลยนะ 4 ดาวนี่ก็คือเพิ่ม damage มาด้วยนะ เป็นการ buff ATK เนาะ มา เดี๋ยวเรามาสุ่มเลยดีกว่า ขอเป็นแมวสักหน่อยดีกว่า <laughs> จะได้หมดน้อยหน่อยนะครับ คือมันดีตรงที่มันได้ผลึกแสงมืดอะนะครับ แล้วก็ผมคิดว่าผมจะข้ามทุกตัวนะ แล้วก็มารอกดตู้แสงมืดแบบนี้ดีกว่า นะครับ เดี๋ยวรอบนี้ผมทำเจมิโนสัก4ดาว ผมได้133 คือรอบนี้ผมยังไม่เคยได้แบบเนี่ยที่มันเป็น200นะ รอบที่แล้วได้101อยู่เนาะ โอ้โห แมวเป็นตัวยังไงเนี่ย ได้190ถือว่าสวย อันนี้แบบ มี50ยังไม่เจอ100เลยนะ ขอได้เยอะๆหน่อยนะ101เกิน100นะครับ เอาให้เกิน100ก็พอละ แล้วก็ขอเป็นตัวแมวมา โอ้โห แมวมันเป็นหน้าตาแบบไหนวะเนี่ย <laughs> 86ไม่รู้ว่ารอบนี้จะคุ้มหรือเปล่านะ ที่เราตัดสินใจในการสุ่มที่ผมอะมาสุ่มเนี่ย แต่ว่าก็ ก็อยากได้เนาะ เพราะว่า เพื่อที่จะว่าเราจะได้ผลึกแสงมืดมาด้วยนะครับ มันจะได้เอาไปแลกตัวอื่นได้ในอนาคตนะ ถึงแม้ว่าเราจะทำเจมิโน ขึ้นดาวเนี่ยนะครับ มันได้ไง ทำ6ดาวมันก็ได้ต้องเกือบๆ 3,000 น่ะ คิดดูดิ 3,000 นี่เราแลกแสงมืดได้3ตัวเลยนะ 3ตัวก็ทำ2ดาวอ่ะ เราแสงมืดตัวใหม่มาแล้วก็มีผลึกแสงมืดใช่ไหมล่ะ พอเราทำผลึกแสงมืดอ่ะ ถ้ามันมีกิจกรรมแบบนี้อีกอ่ะ มันก็ได้ผลึกแสงมืดมาฟรีอีกอ่ะ มันเหมือนกับเป็นการ ต่อทุนไปเรื่อยๆอ่ะ เห็นปะ มันค่อนข้างที่จะคุ้มค่านะ แต่ว่า ต้องหวังให้มันออกเป็นแมวมาก่อน <laughs> หวังให้ออกเป็นแมวมาก่อน ตอนนี้คือแมวอยู่ไหนเนี่ย อ่ะ เมื่อกี้เรามี เฮ้ย เอ้า เฮ้ย เฮ้ย เป็นแมวมา ต้องอย่างนี้ เป็นแมวอ่ะ แมวมาครับ ครั้งแรกของเรา เจมิโนทาร่าครับผม มันต้องอย่างนี้ 2ตัวไป โลภเอาตัวเดียวโอ้แล้วก็ได้อีก100กว่าเห็นไหมมันคุ้มนะอันนี้หมดไปประมาณ เกือบ 20,000นะครับไม่ถึง 20,000เออ เฮ้ยรอบนี้ก็ถือว่าโอเคนะ รอบนี้ถือว่าดีนะ เฮ้ยเอาว่ะเรทเริ่มมาแล้วเว้ย <laughs> โอเคก็ถือว่าเราประหยัดไปอีกเท่าไหร่อ่ะประหยัดไปต้อง 20,000นะ แต่ผมจะสุ่มให้หมดก่อนนะแล้วก็ หรือแสงมืดเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าเราจะทำกี่ดาว เพราะว่า ตัวพวกสกาเลตพวกนี้มันน่าจะมีให้เราแลกอยู่แล้วเนาะเดี๋ยวเราค่อยแบบเก็บผลึกแสงมืดเอาไว้แลก หรือไม่ก็เอาไว้แลกตัวแสงมืดตัวถัดไปอ่ะเล่นแต่แสงมืดอ่ะเดี๋ยวนี้คนรวยไง <laughs> คนรวยเล่นแต่แสงมืด มา เหลืออีก 25,000 ครึ่งทางแล้วครับหมดไป 25,000 แล้ว ก็ 27,000 ได้มาตัวหนึ่งเนาะ ไปครับ โอ้โหขอแม่อีกสักตัวหนึ่งได้ไหม อย่างน้อยเนี่ยขออีกสักตัวหนึ่ง เอาเรื่องได้73เดี๋ยวเราไปอัพก่อนแล้วกัน คืออัพดาวเนี่ยนะครับทำดาวตัวของเจมิโนใช่ไหม แป๊บนึงรับนี้ก่อน ทำดาวเจมิโนเนี่ยนะครับมันก็จะได้อีก400เห็นไหม400เนี่ยถ้าตีไปอ่ะ 20,000 20,000 ได้100ใช่ไหม ก็เป็น8ไม่ใช่ 20,000 2,000 2,000 ได้100นะครับแล้วก็ตีไปก็ได้ 8,000 อ่ะเห็นปะมันก็ได้ 8,000 ลูกแก้วแดงแบบฟรีๆอ่ะ มันค่อนข้างที่คุ้มค่า <coughs> แต่ว่าต้องภาวนาให้มันออกแมว สัก2ตัว3ตัวอย่างเงี้ยถึงมันจะคุ้มแบบทำ6ดาวต้องดองไปเยอะนะดองไปประมาณเกือบแสนน่ะ100,000 100,000ถึงประมาณ 150,000ดองไว้ประมาณ 150,000ถ้าแบบว่าเราอยากจะให้มันคุ้มค่าที่อุ้ย320แคปไว้ก่อนเลย โอ้โหรอบนี้คือคุ้มจัดอันนี้คือแบบ คุ้มเวอร์นี่ไงได้200มารอบนึงแล้ว คือคุ้มอยู่นะ แบบเนี้ยไม่ขอเป็นแมวก็ได้เอาเป็น200แบบเบิ่มๆอ่ะ กดกันต่อ ไม่ออกแมวเลยนะ แต่อย่างน้อยผมจะทำไว้4ดาวนะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันเดี๋ยวสุ่มให้มันหมดเลย เดี๋ยวมีเป็นโอปอลอีกนะ แล้วก็ใช้โอ้โห <laughs> รู้เรื่องอย่างเงี้ยแหละสวย แคปจอเอาไปอวด เอาไปทำปก แบบนี้สวยเราได้300มา2รอบติดอ่ะ โอ้โหประหยัดแบบประหยัดไปได้เยอะนะ300มากันรัวๆครับเฮ้ยนี่ได้อีก300วะเนี่ย 175 400 500นี่ได้100 <laughs> มันขึ้นมาเลยเนาะ อ่ะไอ้66นึกว่าได้100 <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามากดกันต่อแมว ไม่ต้องทำตามผมนะถ้าใครแบบว่าเฮ้ย เป็นสายแบบสายฟรีอ่ะ แต่ว่าผม ไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้วไง ไอ้แพ็คพวกนี้ผมแบบมันไม่ค่อยคุ้มอะผมจะเก็บไว้ทำอื่นดีกว่า เราซื้อเป็นอันนี้ดีกว่า อ่ะ เอาสัก200ก่อนไหม215แล้วเมื่อกี้มันเหลือเท่าไหร่ อ่ะ ประมาณนี้ 20,000 มา เอาเหลืออีก1,000เดี๋ยวขออีก1,000ขออีกสัก10ครั้ง อ่ะ เราก็จะเหลือโอปอลประมาณนี้ถามว่าผมอย่างเงี้ยคือผมมองว่ามันคุ้มนะผมก็เลยสุ่มถ้าเพื่อนๆไม่ใช่สายที่แบบว่าเติมเยอะๆก็ไม่ต้องมากดแบบผมหรอก <coughs> ไปครับ เมื่อกี้เรากดมาเท่าไหร่นะเรากดมา 21,000 เนาะก็เป็น 70,000 ประมาณ 70,000 นะครับรอบเนี้ย โอ้โห ถ้าได้แมวอีกสักตัวหนึ่งคือคุ้มนะ เหลือกดอีก10ครั้ง <coughs> ขอเป็นแมวอ่ะแมวอีกตัวหนึ่งคือคุ้มเลย200อันนี้ก็ถือว่าโอเค 4,000 รอบนี้น่าจะได้น้อย 150เลยอ่ะ มา โอ้โหแมวออกมาตัวเดียวเองนะ เฮ้ยแมว <laughs> เจมิโน ไอ้ผลึกแสงมืดมันดองได้ไงเราก็เลยแบบ รอแสงมืดตัวใหม่ด้วย โอ้โหแมวตัวเดียวจริงดิ มาเหลืออีก3ครั้ง โอ้โห มาอีกครั้งหนึ่งครับเหลืออีก2ครั้งครั้งนี้แล้วอีกครั้งหน้าขอแมวมา แมว <laughs> อ่ะ เรากดทีละครั้งให้มันครบ 5,000 หรือว่าเดี๋ยวเราลองอัพดาวก่อนเลยกว่า ว่า เราจะได้เท่าไหร่
千万人といえども我ゆかん。
อ่ะเราได้มา ใช่ไหม 400 แล้ว เราก็น่าจะต้องกดอีก10ครั้งอ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็เก็บไว้ด้วย อ่ะ ไป รอบสุดท้าย ขอแมว มารอบสุดท้าย ไม่มาครับแมว รอบนี้ได้เรา63ก็ถือว่า โอเคนะ 70,000 เราก็ได้มาค่อนข้างเยอะอยู่ เมื่อกี้เราทำไปแล้วใช่ไหม เราต้องทำ4ดาว ถ้าเราทำ4ดาวนะ เราได้ อีก800เนาะ ได้อีก1,000กว่าๆ 4ดาวนี่กี่ตัว 1 4ตัว อันนี้1ดาวใช่ไหม 2ดาว 3ดาว 4ดาว 4,000
我は深淵より大地を仰ぎ見し者。あらゆる汚れを焼き払わんことを誓おう。
จัดไปครับ เต็มเต็ม <laughs> เจมิโน เต็มเต็ม จัดไปเลย 4ดาว อย่าไปหยอง
千万人といえども我ゆかん。
มันก็ได้แบบก็ได้คืนนะ
千万人といえども我ゆかん。
เดี๋ยวผมจะดูว่าผมได้เท่าไหร่ละตอนนี้
千万人といえども我ゆかん。
4ดาว มันต้องขาดอีก4 ตัวใช่ไหม
これこそ死。
ก็อีก 4,000 ถ้าได้นี่ ถ้าเราทำ6ดาวเนี่ย เราได้คืนมาเท่าไหร่ เราได้คืนมาอีก 1,000 นะ 3,000 โอ้โห เรากดให้มันครบ 4,000 ไหม ทำ6ดาวไปเลย <laughs> เออ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะ เอาให้มันสุดไปเลยดีกว่า จะได้รีวิวไหม อันนี้ได้อีกเท่าไหร่อะ ได้อีก 2,000 เหรอ เอาอีกสัก 2,000 ก่อนแล้วกัน คือมันเดี๋ยวรอ Battle Pass ด้วยไง เพราะว่าเดี๋ยว Battle Pass มา เดี๋ยวเรากด Battle Pass เราค่อยมาสุ่มเพิ่ม เพราะว่าไม่ไหวครับ กดแพงเกิน ได้เท่าไหร่ ได้130 3,500แล้ว น่าจะกดอีกแค่ประมาณ 10,000 เหรอ น่าจะไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย แต่ว่าผมจะกดเรื่อยๆนะ ไปลองกดดูเรื่อยๆ รอกิจกรรมใหม่ด้วย แล้วก็เดี๋ยวรอเติมพาร์ทด้วยนะ เติมพาร์ทนี่เราก็ได้อีก 5,000 เนาะ แต่ว่ามันอาจจะ ยังไม่ได้ตอนนี้เนาะ มันต้องเก็บเวลไปก่อน โอ้โห ก็ตีไปประมาณสุ่มไปประมาณ 70,000 เนาะ 70,000 กับรอบที่แล้วก็ ประมาณแสนหนึ่งแหละ 100,000 ก็4ดาวนะ แล้วก็เผื่อๆทำ6ดาวได้ด้วยนะ เราเก็บไว้ประมาณ 150,000 ประมาณไม่เกิน 150,000 เราก็ได้ทำ6ดาวได้ ถ้ามันเป็นแบบว่ากิจกรรมแบบนี้นะ เนี่ย เจมิโน ดูดิ สุดๆไปเลย <laughs> สุดๆไปเลยครับพี่ ตอนนี้เราก็ไปลอง damage ดูไหม เดี๋ยวไปลอง damage ดูสักหน่อยกับหอคอย อันนี้เราอัพ ผมไม่ค่อยได้ตีหอคอยในช่วงนี้ นะ อันนี้เป็นตัวหลักนะสำหรับเจมิโน ใส่ของก็เป็นเซต cri rate นะ เอ้ย cri dam เป็นเซต cri dam มี ATK ติดมาด้วย แล้วก็ cri rate ประมาณนี้ cri dam ประมาณนี้ 66 เองนะ <laughs> ทำไม่เยอะแต่ว่ามีเฟลิเซียในการ buff ก็น่าจะขึ้น 70 กว่า ก็น่าจะได้อยู่แล้ว มาเดี๋ยวเรามาดู damage ของเจมิโนกัน
ドイツから行ってもらおうか。
อยากทำ6 ดาว 6 ดาวแรงกว่านี้อีก อันนี้เรามาถึงเรากดแค่การ์ดเดียวนะ เรากดเป็นการ์ดเดียว แสดงว่าเราต้องกดการ์ดอื่น การ์ดไปนี่ ไม่ให้มันรวมการ์ด อย่าให้มันรวม เรากด buff ก่อนไหม
その覚悟、見せてもらおう。
อ่ะ
大丈夫。私。
มันต้องให้เจมิโนอ่ะ อันATK สูงที่สุดนะ แต่แปลกนะ ตะกี้ที่ผมยัง ATK สูงสุดอยู่เลย กลายเป็นเฟลิเซีย เดี๋ยวต้องไปลองเปลี่ยนตัวลิงก์ดู มาครับ มิโนทาร่า <laughs> เล่นแบบง่ายขึ้นมาก เนี่ย เวลาเราอย่างเงี้ยมันก็จะ ulti ใน turn ต่อไปได้เลย มันจะกินการ์ดแค่ใบเดียวอ่ะ นี่ไง มา เดี๋ยวเรากินการ์ดใบนี้ไป เราก็กดตีไปเลยครับ2ที เล่นง่ายขึ้นเยอะ โอ้โห ดูขวนดิ ไม่ให้มันเกิดไหม มันเอาไว้ตีบอสแบบเป้าเดียวคือแบบดีเหมือนกันนะ เปียง <laughs> อย่างเฟี้ยว เกิดมาโดนฝนมันตี มันจบง่ายขึ้นนะ จบไวขึ้นมันก็คือในเรื่องของการที่เราเล่นง่ายขึ้นแหละ อยากทำ6ดาวอยู่นะ แต่ว่า
今日もラッキーデーだ。
ถ้า 6ดาวนี่เราก็เปลืองเยอะเนาะ เราก็หมดอีกเยอะอะ เราก็เอาไปสุ่มตัวอื่นดีกว่า เดี๋ยวเราค่อยทำตัวอื่นดีกว่า รอแสงมืดตัวหน้ามา เราก็ทำอีก4ดาวเนาะ ก็คือ หรือไม่ก็ทำแสงมืดตัวหน้าเนี่ย ถ้ามันมีกิจกรรมแบบนี้มาอีกนะ <coughs> ผมก็ทำได้เนาะ ทำได้ตอนนี้ก็คือแบบน่าจะ3ดาวอะ นะครับ เพราะว่ามีอยู่แล้ว 3,000 เนาะ 3,000 ก็คือ2ดาวใช่ไหม แล้วก็บวกอีกเศษอะ เศษผมสุ่มอีกนิดหน่อย เราก็ทำได้เนี่ย เห็นปะ เราก็ทำได้เป็น 1 2 3 3ดาวเนาะ ก็ได้อีกประมาณ6 1,500 นะ ได้ 1,500 ฟรีๆ เราสุ่มอีกนิดหน่อยก็ทำ4ดาวได้แล้วอะ ก็ได้อีก800อะ เห็นปะ มันก็จะต่อทุนเราไปอีกอะ อย่างน้อยๆเราก็แบบ มันทำแสงมืดตัวต่อไปได้ง่ายขึ้นอะ นะครับ ก็ดีนะ เดี๋ยวผมก็ login อีก เนี่ย อีก8วัน ก็ได้อีก 3,000 แล้วก็เดี๋ยวรับ Battle Pass อีกก็น่าจะสุ่มเจได้ ถ้าจะทำ6ดาวนะ โอ้ คือเฟี้ยวนะกิจกรรมเนี้ย แต่ว่าต้องมีงบประมาณใครที่แบบดองไว้นะ แล้วเห็นปะ ผมมีอันเนี้ย มีอยู่เท่าไหร่ มีอยู่ 3,000 ใช่ไหม 3,000แล้วถ้าผมมาแลกตัว ในถ้าเป็นตู้หน้านะถ้าเป็นตู้หน้าแล้วมันมีเซกิอย่างเงี้ยมีเซกิมีอย่างตัวอาฟอสเนี่ยถ้าผมจะแลกทำเนี่ยอย่างผมแลกไปเนี่ยอันนี้ผมได้7ตัวเลยนะ นะครับ7ตัวก็1ตัว0ดาว2ตัว นะครับ2ตัวก็1ดาว3ตัวก็2ดาว4ตัวก็3ดาว6ตัว6ตัวก็4ดาวน่ะ ผมหมดไป 3,000เนี่ยได้4ดาวเห็นป่ะ แล้วผมก็ขาดอีกเท่าไหร่ขาดอีก 2,000 เองอ่ะ ก็สุ่มไปอีก 2,000 ก็ได้ครบแล้วล่ะทำดาวได้คือมันแบบมันดีนะ ผมมองว่ากิจกรรมนี้เป็นอะไรที่แบบค่อนข้างดีแต่ว่าเหมาะกับคนที่ดองไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เพื่อนๆก็ ลองเก็บลองดองไว้กันนะครับผมเนาะสำหรับคนที่แบบว่าเป็นสายฟรีนะครับไม่ว่าจะเป็นโอปอลหรือว่าจะเป็นในส่วนของลูกแก้วแดงก็พยายามดองไว้ให้ได้เยอะๆนะไอ้ตัวพวกนี้ก็ อย่าพยายามไปสุ่มมันเยอะ <laughs> สุ่มเอาแค่แบบตัวเดียวก็พอถ้าใครแบบว่าอยากจะเล่นจริงๆอ่ะเอาแค่ตัวเดียวพอมันก็พอที่จะเล่นได้แล้วนะครับไม่ต้องเอาแบบเก่งขนาดนั้นหรอกเรามาทุ่มกับแสงมืดดีกว่าเพราะว่าแสงมืดเนี่ยมันตีบอสได้ดีด้วยแล้วก็เอามาลงหอคอยได้ดีด้วยนะแล้วก็ถามว่าถ้าน้องฝนกับมิโนเนี่ยถ้าเป็นผู้เล่นใหม่อ่ะเอาน้องฝนก่อนนะยังไงฝนก็เป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับตัวเนี้ยเอาไว้เล่นได้หลากหลายมากๆนะครับจบหอคอยได้เนาะแล้วก็ค่อยเลือกเป็นเจมิโนหรือว่าใครที่แบบเฮ้ย ผมทำมิโนก่อนดีกว่าพี่อ่ะผมได้ถ้าได้มิโนมาเป็นแมวเนี่ยแล้วทำดาวเนี่ยนะครับทำมิโน เนี่ย1ดาวไปก่อนนะครับเราจะได้มาอีก400ใช่ไหมพอ400เนี่ยเราไม่ได้ skin ก่อนครับแล้วก็สุ่มไปอีกนิดนึงนะครับเราก็จะได้น้องฝนอย่างเงี้ยมันก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะเผื่อว่าเราจะได้ออกเป็นแมวด้วยไงนะครับเพราะว่าถ้าเรามีงบประมาณเนี่ยนะครับเราสุ่มสุ่มสุ่มถ้ามันออกเป็นแมวดีๆเนี่ยเราก็จะได้น้องฝนแล้วก็มิโนทาร่าเนี่ยมาเล่นคู่กันได้เลยนะแต่ว่าต้องพึ่งดวงหน่อยเนาะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์ผมด้วยแล้วกันเนาะวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ